ครับ สำบายดี เช้าวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 พี่น้อง มื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าวแต่เช้า งานหลายพี่น้อง ให้รถเขามาเกลี่ยหินให้มื้อนี้ ขนบ่ไหวดอก เจ็บกระดูก <laughs> เลยออกมาแต่เช้า มันหลายหม่องหลายแก่เนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิเกี่ยวข้าวแล้ว อีกจัก 2 3 4 มื้อนี่ก็สิเกี่ยวข้าว ก็สิจ้างคนเอาดอก บ่ไหว เฒ่าแล้ว <laughs> ย่างเซแล้ว เอาแฮงไว้ซะ เบิ่งแยงลูกๆ หลานๆ ดีกว่า <laughs> มันบ่แม่นน้อยเว้ย พุ้นน่ะ บักถั่วก็ได้สักข้างตัวมื้อนี้ก็ได้ สักข้างบักถั่วฝักยาวสองข้าง ก่อนสิลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ อันนี้ก็สิย่างลงไปเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง แต่ว่าหันย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งต้นไม้ต้นไร ให้น้ำทุกวันละ ช่วงนี้ฝนคือสิเบิดแล้วล่ะ หนีลงภาคใต้ไปแล้วล่ะ ฝนก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะ อันนี้จะว่าต้นอิหยังดอก ลูกเอามาให้ปลูกก็ท่วมหัวละสูง <laughs> บ่จักฮอดซื่อ สองสามต้น พอได้บดบังกระท่อม สำรวจตรวจตาเบิ่งบักพร้าวผม ซึ่งกำลังสิเริ่มทยอยออกจั่นแล้ว 2 ปีกับ 3 เดือนกว่าๆ <laughs> ทยอยออกจั่นแล้ว ว่าสิตัดหญ้ามันแล้ว เหลืออยู่บ่หลายพี่น้องเอ้ย เครื่องนอกก่อน <laughs> ลืมเติมน้ำมันเครื่อง ว่าพอกระเทิน เดี๋ยวหน่อยๆ ก็ได้ สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ย่างลงมาก็ถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งพร้อมละ <laughs> เนี่ย สำรวจตรวจตาต้นบักพร้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็นเขาเจริญงอกงามบ่ สัปดาห์หน้าก็สิได้ตัดใบออก ทำงานหลายหม่องเด้พี่น้อง เดินสายให้ก็สายัณห์สัญญา เดี๋ยวก็อยู่พุ้น เดี๋ยวก็อยู่พี้ เดี๋ยวก็นอนอยู่นี่ เดี๋ยวก็นอนอยู่ใต้ อยู่เพราะพนันที่ผมอะ ก็เป็นความสุขของชีวิตเกษตรกรเฮา นั่นกินแล้วก็เฮาสร้างมันด้วยมือ เฮาก็ดีใจภาคภูมิใจเด้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้ส่ำนี้ใช้เวลา 2 ปี 3 เดือนกว่าๆ พี่น้อง 3 เดือนกับ 2 มื้อ <laughs> เริ่มออกจั่นแล้ว ทยอยออกจั่นแล้ว เริ่มทยอยออกจั่นแล้ว ในปี 67 นี่คือจะออกทุกต้นอยู่ดอกนี่นะครับ ทยอยออกจั่นแล้วก็เฮาก็สิลุ้นจั่นมันไปจนสิ จั่นแรกอะปกติมันบ่ค่อยมีหน่วยมีลูกเด้ แต่ว่าอยู่บ้านไร่นาเรานี่ออกมาเนี่ยอากลากเลยเด้ เตี้ยติดดินเลยเด้ ทางนั้นก็ได้ มันหลายปีแล้ว 3 ปี 4 ปีแล้ว ที่มัดไว้คือต้นมันออกจั่น เฮาสิสังเกตเบิ่งจั่นมันซุมื้อพี่น้อง ว่ามันเจริญบ่ โอเคอยู่ มันคาลาดคาลาดขึ้นมาอยู่ <laughs> ว่ามันแลบลิ้นเล่นคืองูเด้ มันออกมาบ่จั่นมันน่ะ มันก็โคโลดชิเลดออกเรื่อยๆ มันบ่ต้นสูงดอก พร้าวเตี้ยเนาะ หมากรากขี้ดินบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆ ติดตามไปเรื่อยๆ ทางช่องยูทูบผมนี่ละ ขอบคุณขอบคุณที่ผ่านกฎของช่องยูทูบไปแล้ว 400 กว่าคนแล้ว <laughs> ผู้ติดตามนะครับ แสดงว่ามีคนสนใจอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เกษตรกรชมรมบักพร้าวน้ำหอมอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ บรรยากาศที่ผมอยู่นี่มันอยู่ใกล้ๆ ภูเด้เนาะ อยู่ติดเขา ห่างจากเขากิโลเดียว โนนแดนแด่ละที่ราบ น้ำไหลจากบนลงล่างนี่ เดี๋ยวนี้ใช้น้ำพลังโซลาร์เซลล์ นี่พี่น้อง มันก็ยังออกเดโคโลคาราดออกนี่ นี่จั่นมันเนี่ย สองจั่นต้นนี่ ออกพร้อมกันสองจั่นก็คาราดคาราดขึ้นมา ผมก็เบิ่งซุมื้อดิ ติดตามประเมินผลซุมื้อ งะกาบงะหยังมันออกซุมื้อ เพื่อละให้ทรงมันเตี้ย <laughs> ย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งสิแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไกลดอก ย่างอยู่เคิ่งสวนก็พอ เพราะว่าสิเกี่ยวข้าว รอบๆ ริมขอบสระทางพู้น บ่ได้ไปเบิ่งดอก แต่เบิ่งเอาตอนสายๆ สำรวจเบิ่งด้วงแรดหรือว่าแมงคามหัวหมุมมันสิมาเจาะยามคืน เผลอบ่ได้เด้ คันเผลอเด้ ห่วย บ่ธรรมดา พวกเราบักพริกก็สะออนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละหลุมนี่ แต่ละโบกซีเมนต์นี่ แจมกันอยู่กับบักนาวแป้นวิกฤต ไปนำกันอูดๆ คือผมว่าแล้วนะ บ่ว่าซ้ำสิกินนี่พี่น้อง มันว่าบ่ได้รบกวนร้านค้าดอกต่อไป บักพริกมันเป็นหน่วยดี เป็นนำผู้ปลูกเนาะ <laughs> เป็นนำผู้ปลูก นี่แหละผมสิเกี่ยวข้าวซุมนี่ละ เกี่ยวแล้วแล้วก็สิลงไปฮับ ผอ. มาทำงาน ไปลงคะแนนก่อน ลงคะแนนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก่อน แล้วค่อยสิมาเกี่ยวข้าว ไปใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยให้มันแล้ว มันทั่ว หมาก็บ่หอนดอก บ่เป็นหยังดอก เงินไม่มากาไม่เป็น บ่แม่น ใช้สิทธิ์ของเฮาในฐานะที่เฮารักประชาธิปไตย บ่ต้องไปเห็นแก่อามิสสินจ้าง ไผเหมาะไผสมควร เฮาก็กาเอาเบอร์ของเขาโลด เห็นกันอยู่ดอก ไผเป็นไผก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> อ้าว สำบายดีเช้ามื้อนี้พี่น้อง เว้าหลายอย่าห่างบ่ได้ มันสิบ่ได้เวียก งานบ่แล้วบ่ไหวเด้ ต้องให้งานแล้วซะก่อนเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อ สำบายดีเช้ามื้อนี้ครับผม